การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องการแต่งตัวด้วยตนเอง จากภาพแรกนะคะ เด็กๆจะเห็นเด็กชายและเด็กหญิงกำลังแต่งตัวใส่เสื้อผ้าด้วยตนเองนะคะ ภาพที่2นะคะจะเป็นการรับประทานอาหารอย่างถูกต้องนะคะ โดยจะมีผู้ปกครองนะคะคอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนั่นเองค่ะ ส่วนรูปที่3รูปสุดท้ายจะเป็นภาพการดื่มนมนะคะ เด็กๆจะต้องดื่มนมอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงและเจริญเติบโตนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปกันเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอกเด็กๆ เรียนเรื่องการแต่งตัวด้วยตนเองนะคะ เด็กๆ จะต้องสามารถแต่งตัวด้วยตนเองได้ รับประทานอาหารด้วยตนเองอย่างถูกต้องได้ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆ จะต้องดื่มนมอย่างถูกวิธีได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ